คุณเคยได้ยินหมู่บ้านที่ลมไม่เคยพัดหรือไม่ หมู่บ้านที่เงียบสนิทจนคุณรู้สึกได้ถึงความกลัว ไม่มีเสียงนกร้องไม่มีเสียงใบไม้ไหว ทุกย่างก้าวของคุณดังก้องชัดเจน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ได้อยู่รอบตัวคุณ เมื่อคุณเดินเข้ามา คุณจะเห็นเงาที่ไม่มีใครเคยเห็น ได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่ใช่ของคน และรู้สึกถึงสายตาที่มองคุณอยู่ตลอดเวลา ความเงียบจะกลืนคุณเข้าหามัน ทุกก้าวที่คุณพยายามหนี กลับพาคุณเข้าใกล้ความลับ หมู่บ้านนี้มีชีวิต แต่ไม่ใช่ชีวิตของมนุษย์ และเมื่อคุณคิดว่ารอดพ้นแล้ว บางสิ่งอาจกำลังตามคุณอยู่ตรงหลังคุณ คุณกล้าพอหรือไม่ ที่จะเดินเข้ามาและค้นพบความจริงของหมู่บ้านนี้ แน่นอนนี่คือเรื่องราวที่คุณขอในภาษาไทย พร้อมเว้นบรรทัดเพื่อให้ง่ายต่อการอ่านและบรรยายเสียง หมู่บ้านที่ลมไม่เคยพัด ฉันเดินทางมาถึงหมู่บ้านนี้ในยามเย็น แสงอาทิตย์กำลังจางหายไป และท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอมม่วง ฉันรู้สึกถึงความเงียบที่ไม่ธรรมดา ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงใบไม้ไหว แม้แต่ลมก็ไม่พัด บ้านทุกหลังเรียงรายอยู่ริมถนนดิน แต่ผนังบ้านกลับไม่มีร่องรอยการสั่นสะเทือน เหมือนเวลาหยุดนิ่ง ฉันก้าวเข้าไปในหมู่บ้าน ทุกย่างก้าวของฉันดังชัดเจน เสียงรองเท้าสัมผัสพื้นดินก้องสะท้อน อากาศรอบตัวหนาวเย็นผิดปกติ เหมือนหมู่บ้านซ่อนความลับบางอย่างไว้ ฉันหายใจลึกแต่กลับรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก บ้านหลังหนึ่งหน้าต่างเปิดกว้าง แต่ภายในกลับมืดมิด ฉันเห็นเงาของบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน หัวใจฉันเต้นแรง ฉันเข้าไปใกล้ และทันใดนั้น ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ ใบไม้บนต้นไม้ไม่ขยับ แม้แต่ฝุ่นก็ยังคงลอยอยู่กลางอากาศ ฉันพยายามเรียกชื่อใครสักคน แต่เสียงของฉันหายไป เหมือนถูกกลืนหายไปกับความเงียบ ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังจ้องมอง ฉันหมุนตัวกลับ และเห็นร่างคนแปลกหน้าที่ยืนอยู่ปลายถนน ไม่มีสีหน้า ไม่มีการขยับ เหมือนร่างนั้นหลุดออกมาจากเงามืด ฉันก้าวถอยหลัง แต่พื้นใต้เท้ารู้สึกแข็งกระด้าง ร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ และฉันเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่เย็นยะเยือกได้เลย ฉันจะต่อเรื่องจากจุดที่หยุดไว้ และทำให้ยาวต่อเนื่องประมาณ 5,000 ตัวอักษรพร้อมเว้นบรรทัดเหมาะสำหรับการบรรยายเสียง เสียงกระซิบเย็นเยือกเริ่มชัดขึ้น มันเหมือนลมแต่ไม่มีลมพัด ฉันรู้สึกผิวหนังลุกชัน ร่างคนแปลกหน้าก้าวช้าๆ แต่ทุกก้าวกลับไม่ส่งเสียงแม้แต่น้อย สายตาของเขาจับจ้องฉันอย่างไม่ลดละ ฉันพยายามหันกลับไปมองบ้านหลังอื่น แต่ทุกหน้าต่างมืดสนิท เหมือนคนในหมู่บ้านทั้งหมดหายไป ไม่มีใครอยู่เลย หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เหงื่อเริ่มซึมออกตามขมับ แต่ผิวของฉันกลับเย็นยะเยือก เหมือนหมู่บ้านดูดความอบอุ่นจากร่างกาย ฉันคิดว่าต้องรีบออกไปจากหมู่บ้าน แต่เมื่อพยายามหันหลัง ถนนที่ฉันเพิ่งเดินเข้ามากลับเปลี่ยนทิศทาง บ้านหลังเดิมอยู่ใกล้กว่าที่ควรเป็น และร่างนั้นก็ยังคงตามมา ฉันตัดสินใจวิ่ง แต่ทุกย่างก้าวเหมือนถูกดึงกลับ เหมือนหมู่บ้านนี้มีแรงดึงบางอย่าง ดึงฉันให้อยู่กับมัน เสียงกระซิบเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้น มันไม่ใช่คำพูดธรรมดา แต่เหมือนเสียงเรียกของใครบางคนที่ฉันไม่รู้จัก แต่กลับรู้สึกคุ้นเคย ฉันหันไปอีกครั้ง และเห็นร่างคนแปลกหน้ายกมือขึ้น ผิวของเขาเป็นสีซีดๆดวงตาไม่มีดวงตา แต่ฉันกลับรู้สึกว่าเขาเห็นทุกอย่างในตัวฉัน ฉันพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของฉันยังคงเงียบ เหมือนถูกกลืนหายไปกับความมืด ความหวาดกลัวเริ่มเข้ามาแทนที่ความสติ ฉันรู้สึกเหมือนหมู่บ้านทั้งหมดกำลังเคลื่อนไหว บ้านหลังเก่าๆเริ่มเอียงตัว เงาเคลื่อนผ่านประตูและหน้าต่าง แต่ไม่มีเสียงอะไรเลย ฉันเริ่มสังเกตเห็นรอยเท้า รอยเท้าที่ไม่มีใครเหยียบย่ำ มันปรากฏขึ้นบนพื้นดินดินเหนียว แต่ห่างจากฉันไม่ถึงเมตร รอยเท้าเป็นรูปแบบแปลกประหลาด เหมือนไม่ใช่มนุษย์ ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ และฉันเห็นว่ามือของเขามีรอยแผลเป็น รอยแผลนั้นเหมือนถูกเย็บอย่างเร่งรีบ และมีน้ำสีดำซึมออกมา ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองติดอยู่ในฝันร้าย แต่ความรู้สึกนี้ชัดเจนเหมือนความจริง อากาศรอบตัวหนักอึ้ง เหมือนแรงโน้มถ่วงดึงฉันลงไปกับพื้น ฉันพยายามหาทางหนี มองหาเส้นทางที่อาจพาฉันออกไป แต่ทุกซอกซอยกลับนำไปสู่ที่เดิม หมู่บ้านนี้เหมือนเป็นเขาวงกตไม่มีทางออก ร่างนั้นยืนอยู่ตรงหน้าฉัน กระซิบเสียงเย็นชาที่สุด อยู่กับเราตลอดไป ฉันรู้สึกความหวาดกลัวลึกถึงกระดูก อยากหนีแต่ร่างกายแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ความเงียบรอบตัวทำให้เสียงหัวใจฉันดังชัด เหมือนทุกครั้งที่ฉันหายใจเสียงนั้นก็สะท้อนกลับมาหาฉัน ทันใดนั้น แสงไฟจากหน้าต่างบ้านหนึ่งกระพริบขึ้น ฉันเห็นเงาของผู้คนจำนวนมาก พวกเขายืนเรียงรายรอบหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครขยับ เหมือนเป็นรูปปั้นที่มีชีวิต สายตาของพวกเขาจับจ้องฉัน และฉันรู้สึกเหมือนถูกตรวจสอบ เหมือนพวกเขารู้ทุกอย่าง ทุกความคิดทุกความกลัว ฉันพยายามก้าวถอยหลัง แต่ร่างแปลกหน้าขวางทางฉัน เขายื่นมือออกมา และทันใดนั้นมือของฉันเย็นเฉียบ เหมือนสัมผัสน้ำแข็งที่ไหลผ่านกระดูก ฉันพยายามตะโกนอีกครั้ง แต่เสียงถูกกลืนไป ฉันได้ยินแต่เสียงกระซิบเพิ่มขึ้น เหมือนลมที่ไม่พัด แต่เต็มไปด้วยคำพูดที่เย็นยะเยือก ฉันพยายามหลบไปตามตรอกเล็ก แต่กลับพบว่าฉันเดินวนกลับมาที่เดิม ร่างนั้นยืนอยู่ตรงกลางถนน และพวกคนรอบหมู่บ้านก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แต่ไม่ส่งเสียงแม้แต่น้อย ฉันเริ่มรู้สึกว่าหมู่บ้านนี้ไม่ใช่ที่ของมนุษย์ ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บฉันไว้ เพื่อทำให้ฉันอยู่กับความเงียบ และความกลัวตลอดไป ฉันวิ่งไปจนสุดแรง แต่ร่างกายเหมือนถูกพันธนาการ แรงโน้มถ่วงรอบตัวเพิ่มขึ้น เหมือนทุกสิ่งกำลังดึงฉันลงไปกับพื้น ฉันมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่ไม่มีดาวไม่มีเมฆ เพียงความมืดที่หนาแน่น และฉันรู้สึกว่าเวลาหยุดเดิน ร่างนั้นก้าวเข้ามาใกล้ฉันอีกครั้ง และฉันเห็นดวงตาที่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความว้าวอน เหมือนเขาต้องการบางสิ่งจากฉัน ฉันพยายามต่อสู้ แต่แรงทุกอย่างกลับสวนทาง เหมือนหมู่บ้านนี้กำลังกลืนฉันเข้ามา ทุกอย่างรอบตัวฉันสั่นไหว เหมือนกำแพงบ้านถนนทุกอย่างมีชีวิต เสียงกระซิบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันไม่สามารถแยกความจริงจากภาพหลอน ความหวาดกลัวเริ่มกลืนกินความคิด และฉันรู้สึกว่าฉันจะหายไป ร่างนั้นยื่นมือเข้ามาใกล้ และฉันเห็นเงามืดเล็กๆหลายเงาโผล่ออกมาจากพื้นดิน มันคลานเข้าหาฉันอย่างช้าๆ ฉันพยายามถอยแต่ขาพันธนาการ ฉันกรีดร้องในใจ และในที่สุดฉันรู้สึกว่าตัวเองถูกดึงลงสู่พื้น ความมืดครอบคลุมทุกอย่าง เสียงกระซิบกลิ่นอับชื้นความเงียบ ทุกสิ่งกลืนฉันเข้าไปในหมู่บ้านที่ไม่มีลมพัดเลย ฉันจะต่อเรื่องโดยเขียนตอนจบให้จบอย่างสมบูรณ์แต่ยังคงรักษาบรรยากาศลึกลับและชวนให้คิดต่อไป ฉันลืมตาขึ้น ทุกสิ่งรอบตัวกลับสงบลง หมู่บ้านที่เงียบสงัดเริ่มค่อยๆจางหายไป เหมือนหมอกบางๆลอยขึ้นจากพื้นดิน ร่างคนแปลกหน้าและเงาที่คลานออกมาจากพื้นดินหายไป ไม่เหลือแม้แต่ร่องรอย ความเงียบกลับมาปกคลุมหมู่บ้านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่อึดอัดเหมือนก่อนหน้านี้ ฉันลุกขึ้นอย่างระมัดระวัง ลมเบาๆเริ่มพัดผ่าน เป็นลมครั้งแรกที่ฉันได้สัมผัสหลังจากเดินเข้ามา มันพัดผ่านเส้นผมใบหน้า เหมือนปลุกชีวิตกลับมา ฉันมองไปรอบๆ บ้านเก่าหลังเดิมยังอยู่ แต่เหมือนทุกสิ่งเปลี่ยนไป ไม่มีร่องรอยของความน่ากลัว ทุกอย่างกลับดูสงบและเป็นปกติ ฉันเดินออกจากหมู่บ้าน ทุกก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง แต่หัวใจเริ่มกลับมาสู่จังหวะปกติ เหมือนฉันได้ผ่านบททดสอบที่ไม่อาจอธิบาย เมื่อฉันหันกลับไปมอง หมู่บ้านนั้นยังอยู่ แต่ลมเริ่มพัดอ่อนๆ ใบไม้เริ่มไหว และฉันรู้สึกได้ว่าหมู่บ้านนี้ยังมีชีวิต แต่ไม่ใช่ชีวิตที่มนุษย์ธรรมดาเข้าใจ ฉันยิ้มเบาๆให้กับความลึกลับ บางครั้งชีวิตก็สอนให้เราเรียนรู้ความเงียบ และบางครั้งความเงียบก็สอนให้เราเห็นคุณค่าของลม ฉันก้าวเดินต่อไป พร้อมความสงบใจ และความทรงจำของหมู่บ้านที่ลมไม่เคยพัด ยังคงอยู่ในใจฉันตลอดไป